อุ๊ย งูเข้าบ้าน ไหนจะยาย นั่นไง มิวกี้อย่าไปใกล้มันนะหลานเดี๋ยวมันฉกเอา หนูไม่กลัวหรอกจ้ะ เห็นไหมเนี่ยหนูมีไม้ คอยดูนะหนูจะตีมันให้ตาย ไหนมันอยู่ไหน อ๋ออยู่ตรงนั้นเองเหรอ นี่แน่ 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 มิวกี้อย่าตีมันหลาน ยายสงสารมัน ไปสงสารมันทำไมจ๊ะยาย แค่งูตัวเดียว ในที่สุดหนูก็ฆ่ามันจนตาย โธ่หลานฉันตีงูจนตายเลยเหรอเนี่ย ใจร้ายจริงๆ อ้าวยายจะไปไหนจ๊ะ ไปวัดจ้ะหลาน ไปทำไมล่ะจ๊ะ ปกติยายจะไปวัดแต่วันพระนี่ แต่นี่ยังไม่ถึงวันพระเลย ยายจะไปวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้งูตัวที่หลานตีตายเมื่อวานยังไงล่ะ โหยายเรื่องแค่นี้เองต้องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็แค่งูตัวเดียวจะเป็นจะตายก็ช่างมันสิ ไม่ได้หรอกหลาน ถึงงูจะเป็นแค่สัตว์ตัวหนึ่ง แต่ว่ามันก็มีชีวิตนะ เขาก็คงไม่อยากตายหรอก แต่ดูที่หลานทำสิตีมันจนตายเลย ยายสงสารมันเหลือเกิน และยายก็ไม่อยากให้หลานมีบาปติดตัว บาปกรรมอะไรก็ยายมันไม่มีหรอก ยายเชื่อเรื่องแบบนั้นขนาดนั้นเลยเหรอ เชื่อสิ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้แบบนั้น หนูไม่อยากฟังยายแล้วหนูรำคาญ ยายจะไปวัดก็ไปเลยปะ จ้าหลาน นั่นหมาจรมาแต่ไหนเนี่ย เห่าส่งเสียงดังน่ารำคาญ แกรอแป๊บนะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาข้าวมาให้แกกิน ถ้ามีแต่ข้าวมันคงธรรมดาเกินไป เดี๋ยวฉันจะใส่ยาเบื่อให้พวกแกกินด้วย พวกแกจะได้ตายตายเป็นยังไงล่ะ <laughs> มาแล้วพวกหมาทั้งหลาย มากินข้าวผสมยาเบื่อแล้ว เดี๋ยวฉันจะวางไว้ตรงนี้นะ จากนั้นฉันก็จะรอดูผลลัพธ์ ตายแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมีหมาตายที่หน้าบ้านของฉันแบบนี้ ฉันไปวัดแป๊บเดียวเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้น กลับมาแล้วเหรอจ๊ะยาย ยายดูฝีมือของหนูสิ หนูฆ่าหมาทั้งหมดเนี่ยด้วยสองมือของหนูเองนะ ฮะ นี่มันฝีมือของหลานจริงๆหรอ ใช่จ้ะยาย มันเห่าส่งเสียงดังน่ารำคาญหนูไม่ชอบ โถหลาน แต่ยังไงยายว่าหลานก็ไม่ควรฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแบบนี้นะ สัตว์โลกไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ต่างก็ห่วงชีวิตของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น หลานทำแบบนี้มันจะมีบาปมีกรรมติดตัวเอานะ หนูไม่เชื่อเรื่องบาปอะไรทั้งนั้น ฮะ ไปดีกว่า แมวจรที่ไหนเนี่ยน่ารักจังเลย สงสัยมันมาขอข้าวบ้านเรากิน ถ้ามิวกี้มาเห็นนะ รับรองแมวตัวเนี้ยต้องตายแน่ๆ แต่ว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ มิวกี้คงยังนอนไม่ตื่น เอ็งหิวใช่ไหม รอยายแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวยายไปหาข้าวให้กินนะ โอ้ยเสียงแมวที่ไหนเนี่ยร้องเสียงดังหนวกหู คนจะหลับก็ไม่ได้หลับ ทนไม่ไหวแล้วสงสัยต้องไปจัดการ อยู่นี่เองเหรอเจ้าแมวเจ้าปัญหา แกใช่ไหมที่ส่งเสียงร้องให้ฉันรำคาญน่ะฮะ คอยดูนะฉันจะบีบคอแกให้ตายเลย นี่แน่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 ต่อยซะไอแมวบ้า มิวกี้ทำอะไรนะหลาน หนูกำลังบีบคอแมวจะยาย วางแมวลงเดี๋ยวนี้นะอย่าทำมัน ไม่ทันแล้วจะยาย ตอนเนี้ย แมวตัวนี้มันตายแล้ว มิวกี้คอยดูนะ สักวันหลานจะได้รับผลกรรมที่ตัวเองก่อ หนูไม่กลัวหรอกจ้ะ โอ้ยเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย บ้านหลังเนี้ยมีแต่เด็กกับคนแก่ ถ้าอย่างนั้นเราปล้นบ้านหลังนี้แหละโจรทำยังไงดีเนี่ยหุบปากเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวยิงไส้แตกเลย อย่าฆ่าฉันเลยนะ แกอยากได้อะไรแกขนไปให้หมดเลย งั้นฉันจะจัดการนางตัวดีนี่ก่อนเลย ก่อนที่คนอื่นจะมาเห็น ไม่นะอย่าฆ่าฉัน ฉันไม่อยากตาย สัตว์ที่ฉันเคยฆ่ามันก็คงรู้สึกไม่ต่างกับฉันตอนนี้ มันก็คงไม่อยากตายเหมือนกัน ฉันรู้สึกสำนึกผิดต่อสัตว์ทุกตัวที่ฉันเคยฆ่า ตอนนี้ฉันไม่อยากตาย อย่าฆ่าฉันเลยนะ ไม่ทันแล้ว มิวกี้ แกแกฆ่าหลานฉันเหรอเนี่ย ไม่ได้การแล้ว รีบหนีก่อนดีกว่า มิวกี้หลานยายโถเอ้ยไม่น่าเลย ผมมีอาชีพเป็นโจร ผมออกปล้นทุกวัน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูยายกับน้องสาว ยายของผมป่วยออดๆแอดๆทุกวัน ส่วนน้องสาวก็กำลังเรียน ถ้าผมไปประกอบอาชีพที่สุจริตแบบคนอื่น ทำงานวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันก็คงไม่พอค่าใช้จ่ายในบ้าน วันนี้เราปล้นบ้านหลังนี้ละกัน มีของมีค่าอะไรเดี๋ยวหอบไปให้หมดเลย ดีนะที่วันนี้เจ้าของบ้านหลังนี้มันไม่อยู่ ทางสะดวกแล้วเรา เฮ้ย เมื่อไหร่หลานของฉันจะกลับนะเอายายมาทำอะไรเนี่ย ทำไมไม่หลับไม่นอน ยายนอนไม่ค่อยหลับหนักเลยมารอเองกลับบ้านนะสิ รอทำไมล่ะยาย เองก็รู้นี่ว่างานที่เองทำน่ะมันเสี่ยงแค่ไหน เกิดเองถูกจับไม่ก็ถูกฆ่าตาย แล้วยายกับน้องล่ะจะอยู่ยังไง ยายอย่าคิดมากเลย ฉันไม่เป็นไรหรอก เองเลิกเป็นโจรได้ไหม มาทำมาหากินที่สุจริตเถอะ คงไม่ได้หรอก อาชีพสุจริตที่ยายว่าได้เงินน้อยจะตาย คงไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวของเราแน่ถ้าเราใช้จ่ายกันประหยัดประหยัดอาจจะพอก็ได้นะ ยายก็จะออกไปหางานทำ ยายแก่แล้วนะ ร่างกายก็ไม่แข็งแรงจะไปทำงานได้ยังไงเนี่ย แต่ยายไหวจริงๆ ขอแค่เองเลิกเป็นโจร บ้านหลังนี้เสื้อผ้าที่เราใส่ อาหารเครื่องใช้ต่างๆ ล้วนแต่เป็นเงินที่เองได้มาจากการปล้น สักวันเขาก็อาจจะมาเอาคืน เขาจะมาเอาคืนได้ยังไงล่ะยาย เงินที่ไปปล้นเขามาเราก็ใช้จ่ายทุกวัน ตอนนี้ไม่มีอะไรจะคืนให้แล้ว ตอนนี้ก็คงมีแต่บ้านหลังนี้แหละ ถ้ามันอยากได้ก็มายกบ้านไปเลย นี่พี่กับยายทะเลาะอะไรกันเหรอจ๊ะ เปล่าไม่มีอะไรหรอกน้องไปนอนเถอะ เออพี่คือว่าอีกสามวันเนี่ยหนูต้องมีจ่ายค่าเรียนพิเศษนะ อืม พี่รู้แล้ว เอ็งจะออกไปปล้นอีกแล้วเหรอ ใช่แล้วยาย อย่าไปเลยนะ ยายไม่อยากได้เงินที่เอ็งไปปล้นคนอื่นมา ตอนเนี้ยยายยอมตายดีกว่าที่จะใช้เงินพวกนั้น ยายอย่าพูดแบบนี้สิ ทั้งหมดที่ฉันทำก็เพื่อยายกับน้องนะ แต่ยายไม่ต้องการ งั้นฉันไปแล้วนะ วันเนี้ยกะว่าจะไปซุ่มอยู่ซอยเปลี่ยวๆ เผื่อมีคนเดินผ่านไปผ่านมาจะได้ปล้นได้ง่ายๆ โธ่ทำไมเองถึงพูดไม่ฟังนะ ทำไมต้องไปเอาเงินของคนอื่นด้วย ไปละ นั่นไงเหยื่อมาแล้วท่าทางจะรวย โห ใส่สร้อยทองเส้นเบ้อเร่อเลย เสร็จแล้วแน่ ฮะ ยายจ๋าตื่นแล้ว ทำไมบ้านเราไฟไหม้เนี่ย ตายจริงไฟไหม้ได้ยังไงเนี่ย หนูว่าไฟฟ้าต้องลัดวงจรแน่เลยจ้ะยาย เราจะหนีออกจากที่นี่ได้ยังไง หนูไม่อยากตาย เราอยู่ในกองเพลิงขนาดเนี้ย ยายว่าเราคงไม่รอดแล้วแหละหลานเอ้ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันคงเป็นผลกรรมที่พี่ชายเองไปปล้นเงินเขามา เงินไม่สุจริตสักวันก็ต้องหมดไปแบบนี้และบ้านหลังนี้ก็จะถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน พี่ของเองจะไม่เหลืออะไรแม้แต่พวกเราสองคนเดี๋ยวเราได้ทองมาด้วย ยายกับน้องต้องมีเงินใช้ไปอีกหลายวัน ฮะทำไมบ้านของเราไฟไหม้แบบนี้ แล้วยายกับน้องล่ะ อย่าบอกนะว่าทั้งสองคนอยู่ในกองเพลิงคือบ้านของฉัน ยายของฉัน น้องของฉัน ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ของที่ฉันปล้นเขามา เขาก็มาเอาคืนไป ดั่งคำที่ยายว่าจริงๆด้วย ผลกรรมจะไม่ได้เกิดกับเราโดยตรง แต่มันเกิดกับคนที่เรารัก เซ็งจังเลย มีผัวผัวก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน วันๆทำแต่งาน ปล่อยให้ฉันอยู่บ้านคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าผัวเป็นแบบเนี้ย จ้างให้ฉันก็ไม่แต่งงานด้วยหรอก แม่คะรอพ่ออยู่เหรอคะ ใช่จ้ะลูก แต่แม่ว่าวันนี้พ่อคงไม่กลับบ้านแล้วแหละ ทำงานดึกดื่นนอนที่ทำงานตามเคย ค่ะแม่อย่าน้อยใจพ่อไปเลยนะคะ สิ่งที่พ่อทำก็เพื่อเราสองคนแม่ลูกจ้ะลูก นี่ก็ดึกแล้วหนูไปนอนเถอะ ค่ะแม่ ฮะเหงาอ่ะ มีผัวก็เหมือนไม่มี ทำไมเราถึงอาภัพรักแบบนี้นะ ลองโหลดแอปหาคู่มาเล่นดีไหม เผื่อมีคนคุยสักสองสามคนเราจะได้ไม่เหงาไง ดีกว่ารอผัวลมๆแรงๆไปวันๆ เอาแอปนี้แหละ อุ๊ย มีคนมา match ฉันด้วย งั้นฉันก็ match กับคนนี้เลยดีกว่า อุ๊ย เขาทักฉันมาแปลกจัง ทำไมพักหลังๆมาเนี้ย แม่ของเราคุยแต่โทรศัพท์นะ คุยกับใครก็ไม่รู้ คุยทั้งวันทั้งคืนเลย มิวกี้ เดี๋ยวแม่ไปทำธุระแป๊บนึงนะลูก ค่ะแม่ ตามไปดูดีกว่าว่าแม่ไปไหน อยู่นี่ค่ะ รอนานไหมคะ เรารีบไปต่อที่อื่นกันเถอะค่ะ อะไรกันเนี่ย ทำไมแม่ของเราถึงไปกับผู้ชายคนอื่น แล้วท่าทางดูสนิทสนมกันด้วย จับไม้จับมือโอบกอดกันแบบเนี้ย เราว่าไม่ใช่เพื่อนธรรมดา อย่าบอกนะว่า แม่ของเรามีชู้อะถ้าพ่อรู้พ่อต้องเสียใจแน่ๆเลยเฮ้อทำไงดีนะ มิวกี้ลูกพ่อกลับมาแล้ว พ่อ ทำไงดีเนี่ยทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะลูกเกิดอะไรขึ้นเปล่าๆค่ะพ่อ แล้วนี่แม่ของลูกไปไหนเนี่ยพ่อไม่เจอแม่มาสองสามเดือนแล้วนะพ่อคิดถึงแม่มากๆอยากเจอหน้าแล้วแม่บอกว่าจะไปทำธุระข้างนอกอะค่ะอ้าวอย่างนั้นเองเหรอ นี่ก็ดึกแล้วนะเมื่อไหร่จะกลับเนี่ย คุณกลับมาแล้วเหรอไปไหนมาเนี่ยคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่บอกฉันก่อนวันนี้ผมว่างก็เลยแวะมาหาคุณกับลูกสักแป๊บน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปทำงานต่อแล้วงานอีกแล้วจะอะไรนักหนากับงานเนี่ยแต่ทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อคุณกับลูกนะฉันไม่ต้องการฉันไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้อีกแล้วแล้วนั่นคุณจะไปไหนคุณฟังไว้ให้ขึ้นใจเลยนะว่าตอนเนี้ยฉันมีแฟนใหม่แล้วเป็นไปได้ยังไงคุณมีผมอยู่แล้วทั้งคนก็มันเป็นไปแล้วตอนนี้ฉันไม่รักคุณแล้วหัวใจฉันมีคนใหม่แล้วนี่คุณมีชู้จริงๆเหรอเนี่ยคุณกำลังทำผิดศีลธรรมนะศีลธรรมอะไรไม่รู้ฉันไม่สนใจแต่ต่อไปนี้ฉันกับคุณเราเลิกกันไม่นะคะแม่แม่ขอโทษนะมิวกี้แต่แม่อยู่กับลูกแล้วก็พ่อของลูกไม่ได้จริงๆอย่าไปไหนเลยนะคุณอยู่กับผมกับลูกเถอะฝากลูกด้วยนะคะคุณลาก่อน มิวกี้ลูกนี่ก็หนึ่งปีแล้วที่แม่จากไปหนูโอเคไหมลูกโอเคค่ะพ่อหนูอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีแม่แล้วแม่ไปกับผู้ชายคนอื่นโดยที่ไม่สนใจพวกเราสองคนแล้วทำไมเราต้องสนใจแม่ด้วยคุณคะมิวกี้ลูกแม่แม่ คุณกลับมาทำไมอีกผัวใหม่มันตบตีฉันทุกวันเลยค่ะฉันอยู่กับเขาไม่ได้แล้วฉันไม่มีความสุขเลยสักวันคุณให้โอกาสฉันได้ไหมเรากลับมาเป็นครอบครัวกันเถอะคุณทำผิดต่อผมทำผิดต่อลูกทำผิดศีลธรรมคุณจะให้ผมเชื่อใจคุณยังไงอีกฉันสัญญาว่าฉันจะไม่นอกใจคุณอีกฉันไหว้ล่ะให้อภัยฉันเถอะนะคะให้ฉันได้กลับมาอยู่กับคุณและลูกเถอะฉันอยู่กับผัวใหม่ไม่ได้จริงๆฉันไม่อยากเป็นกระสอบทรายให้มันตบตีในเมื่อคุณเลือกทำผิดศีลธรรมตั้งแต่แรกเองคุณก็ต้องรับกรรมที่คุณก่อผมคงช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกเชิญคุณออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว <laughs> ฉันไม่น่านอกใจสามีทำผิดศีลธรรมแบบนี้เลยสุดท้ายก็ไม่มีใครต้องการฉัน มิวกี้อาบน้ำได้ยังจ้ะลูกเนี่ยดึกแล้วนะ อาบแล้วค่ะแม่ จริงเหรออาบตอนไหนเนี่ย อาบแล้วจริงๆค่ะ อาบตอนที่แม่ไม่เห็นไง หนูไม่ได้โกหกแม่ใช่ไหมลูก ไม่โกหกแน่นอนค่ะแม่ งั้นก็ดีจ้ะ ขอโทษนะคะแม่ที่หนูต้องโกหก วันนี้หนูขี้เกียจอาบน้ำจริงๆ มิวกี้จ้าแม่เอานมอุ่นๆมาให้กินก่อนนอนจ้ะ ขอบคุณค่ะแม่ เดี๋ยวแม่เอานมวางไว้ก่อนนะคะจ้ะลูก แต่ว่าหนูอย่าลืมกินนะ ค่ะแม่ งั้นแม่ไม่กวนแล้ว ขอตัวก่อน แม่ไปแล้ว แม่ชอบบังคับให้เรากินนมทุกวันเลย แต่เราไม่ชอบกินนม หนูขออนุญาตเทนมทิ้งนะคะแม่ แม่ค่ะแม่หนูกินนมหมดแล้ว ฝากเอาแก้วไปเก็บหน่อยค่ะจ้าลูก เฮ้อทำไมเช้านี้เราถึงรู้สึกขี้เกียจไปโรงเรียนจังเลยอะแกล้งป่วยดีกว่า ยูกี้ลูกเช้าแล้วนะตื่นได้แล้ว เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก แม่ค่ะ ตายแล้วมิวกี้เป็นอะไรจ้ะลูกทำไมหน้าตาหนูดูไม่ดีเลย หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายค่ะแม่ ปวดหัวตัวร้อนแล้วก็ปวดท้องด้วย หนูว่าวันนี้คงไปโรงเรียนไม่ไหวแน่เลย คงต้องหยุดพักสักวันสองวันค่ะแม่ <coughs> จ้าลูกถ้าไม่ไหวก็พักเถอะ เดี๋ยวแม่ไปหายามาให้กินนะ ค่ะแม่ เย้สำเร็จ หนูขอโทษนะคะแม่ที่ต้องโกหกว่าตัวเองป่วยแบบเนี้ย มิวกี้ลูกแม่โอนเงินค่าขนมสำหรับอาทิตย์นี้ให้หนูแล้วนะ ขอบคุณค่ะแม่ ตอนนี้เงินเข้าเครื่องหนูแล้ว เราก็อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยละลูก ซื้อเฉพาะของที่จำเป็นพอ รับทราบค่ะหุยอยากได้ตุ๊กตากล่องสุ่มจังเลยอะแต่ถ้าเราซื้อตุ๊กตากล่องสุ่ม เงินที่แม่ให้ต้องไม่พอแน่เลย เราจะทำยังไงดีเนี่ย แม่ยิ่งไม่ให้เราใช้เงินฟุ่มเฟือย งั้นลองไปขอพ่อดีกว่า พ่อขาว่าไงจ๊ะลูก อาทิตย์เนี้ยแม่ยังไม่ได้โอนเงินค่าขนมให้หนูเลยค่ะ จริงเหรอลูก ค่ะพ่อ งั้นไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพ่อโอนเงินให้ ขอบคุณค่ะพ่อ พ่อโอนให้เรียบร้อยแล้วนะลูก หนูขอโทษนะคะ พ่อที่ต้องพูดโกหก แต่ว่าตอนนี้หนูได้เงินแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปซื้อตุ๊กตากล่องสุ่มดีกว่า ที่คุณอาทิตย์นี้คุณยังไม่ให้เงินค่าขนมลูกเหรอ ฉันให้เงินลูกแล้วนะคะคุณ เพิ่งโอนให้ไปเมื่อวานนี้เอง แต่ลูกบอกว่าคุณยังไม่ได้ให้นะ แสดงว่าลูกต้องโกหกคุณแน่ๆ แล้วทำไมลูกต้องโกหกแบบนั้นล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวฉันไปคุยกับลูกเอง มิวกี้ลูก ค่ะแม่ หนูรู้ไหมจ๊ะว่าการพูดโกหกเนี่ยมันผิดศีลข้อสี่นะ รู้ค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเป็นเรื่องผิดแต่ยังทำเราอาจได้รับผลกรรมนะจ๊ะลูก ผลกรรมอะไรหรอคะแม่ อาจถูกลงโทษให้เกิดเหตุการณ์ทำให้เราพูดไม่ได้ จะได้ไม่ต้องไปโกหกใครเขาอีกยังไงล่ะ จริงเหรอคะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูสิจ๊ะทำยังไงดีเนี่ยแม่มาพูดแบบนี้เราไม่สบายใจเลย เราโกหกพ่อกับแม่ไปหลายครั้งด้วย เกิดเราถูกทำให้พูดไม่ได้จะทำยังไงเนี่ย งั้นเราไปขอโทษพ่อกับแม่ดีกว่า หนูมีเรื่องจะสารภาพผิดค่ะ ว่าไงจ๊ะลูก ที่ผ่านมาหนูโกหกพ่อกับแม่หลายเรื่องเลย แม่รู้จ้ะลูก แล้วแม่ไม่โกรธหนูเหรอคะ แม่ไม่โกรธจ้ะ ก็หนูมาสารภาพผิดแล้วนี่ พ่อกับแม่ให้อภัยลูกเสมอนะ แต่ว่าครั้งหน้าหนูอย่าโกหกอีกนะลูก ค่ะพ่อ นี่พ่อกินเหล้าอีกแล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้ว วันนี้พ่อกินเหล้าไปลังหนึ่งแล้วนะ หยุดกินได้แล้ว พ่อเลิกกินเหล้าไม่ได้หรอก ขาดเหล้าเหมือนขาดใจ บ้านเราไม่ได้รวยถึงขั้นมีเงินไปซื้อเหล้าเป็นลังทุกวันนะ แล้วนี่พ่อไม่ไปทำงานเหรอ ฉันไม่เห็นพ่อไปทำงานมาหลายวันแล้วนะ เขาไล่พ่อออกแล้วนะสิ พ่อเมาทุกวันก็เลยทำงานไม่ไหว พ่อนะพ่อทำให้กลุ้มใจจริงๆเลยสามีของฉันแรกๆเขาติดเหล้าอย่างเดียว แต่ตอนนี้เขาติดยาเสพติดด้วย นิสัยของเขาค่อยๆเปลี่ยนไป มิลกี้พ่อขอเงินหน่อย หนูไม่มีจ้ะพ่อ โกหก ก็เงินที่แม่แกให้ไปโรงเรียนยังไงล่ะ เอามาให้พ่อเดี๋ยวนี้เงินนั่นหนูคงให้พ่อไม่ได้หรอกจ้ะ ถ้าให้พ่อไปแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียน ลูกคนนี้ขัดใจพ่อเหรอ เดี๋ยวตีตายเลย นี่นะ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 หยุดเดี๋ยวนี้นะ ตีลูกทำไม ก็มันไม่เอาเงินมาให้ฉันเน่แล้วคุณจะเอาเงินจากลูกไปทำไมล่ะ ซื้อเหล้าซื้อยายังไงล่ะ แม่คะเราจะทำยังไงกันดี ตอนนี้พ่อน่ากลัวมากเลย นับวันพ่อยิ่งไม่เหมือนพ่อคนเดิม หนูไม่อยากเข้าใกล้พ่อเลยค่ะ อาการของคนติดยาก็เป็นแบบนี้ละลูก ขาดสติไม่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อก่อนพ่อของหนูกินแต่เหล้าแม่ก็ว่าหนักแล้วนะ แต่ตอนนี้ติดยาอีกพ่อของลูกเกินเยียวยาแล้ว เอาเงินมาเดี๋ยวนี้อยากกินเหล้า ของก็ขาดเนี่ย โอ้ยลงแดงจะตายอยู่แล้ว โมโหแล้วนะเดี๋ยวจะทำลายข้าวของในบ้านให้หมดเลย แม่คะพ่ออาละวาดใหญ่เลยทำยังไงดีคะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะลูก แม่จะปกป้องลูกเอง ค่ะแม่ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ฉันขอแจ้งความจับสามีของตัวเองค่ะ เขาติดยาเสพติด มีอาการคลุ้มคลั่งอาละวาด ทำลายข้าวของไม่พอยังทำลายลูกกับดิฉันอีก คุณตำรวจช่วยมาจับเขาเข้าคุกทีค่ะ แกส่งฉันให้ตำรวจทำไม ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ ฉันอยากกินเหล้า ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยเดี๋ยวนี้ คุณพาตัวเองเดินเข้าหาอบายมุขเอง คุณต้องรับผลที่คุณกระทำ